เลขประจำพระองค์นะระวังไว้ให้ดีนะครับระวังนะมันจะลอยออกว่านี่นะ รู้จักไหมครับเลขประจำพระองค์อ่ะ เนี่ย อ่ะดูอีกรอบหนึ่งเลขประจำพระองค์เนี่ยครับระวังนะงวดนี้ระวัง แต่ผมไม่ ไม่รู้อ่ะ อาจจะมาอีกก็ได้นะครับเพราะหลายคนเขาก็คาดการณ์นะครับว่าระวังเลขเลขประจำพระองค์อาจจะมาอีก เพราะงวดที่แล้วอ่ะผมคิดแล้วว่ายังไงก็ไม่มาเพราะมันดังเห็นไหมครับเจ้ามือปิดระเบิดระเบ้อเลยแล้วแล้วงวดนี้น่ะ ระวังนะครับมันอาจจะมาอีก แต่ถ้ามาผมถามว่าชอบชอบในไหนชอบตัวไหนในเนี้ย ถ้าเลขประจำพระองค์นะ ถ้ามานะ เขียนให้ โอ้ เลขประจำพระองค์นะ ชอบ ชอบละกัน ไม่ได้ใช่คนเก่งนะครับแต่คืออันนี้คือชอบนะครับชอบส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยเก่งอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องมีคนไปด่าแน่นอนนะครับ จริงมันต้องมีคนมาด่าแน่นอน เลข คือชอบงวดนี้ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะ เลขประจำพระองค์ ชอบเก้าศูนย์สองครับ แล้วก็ชอบเก้า หนึ่งแปด ชอบแค่นี้งวดนี้คือชอบแค่นี้เลขประจำพระองค์แต่ว่ามันมีเยอะ ใครมีเยอะใครมีใครอยากเล่นบาทหนึ่งก็เล่นบรูดเล่นหกกลับ <laughs> แต่ว่าคือผมชอบแค่นี้นะครับเพราะว่า ระวังเถอะระวังให้ดีอ่ะระวังจะกลับมาอีกนะไม่รู้อ่ะงวดเนี้ยเพราะแม่อย่าลืมนะว่าเลขมันออกวนอยู่แค่นี้นะมันมันวนแค่ศูนย์เก้านะมันออกเก้าอะไรมันออกเก้าศูนย์ห้าออกเก้าศูนย์หก ออกเก้าศูนย์สามนะครับแล้วมันก็มาออกศูนย์เก้าเห็นไหมงวดที่แล้วคนเล่นเป็นเลขประจำพระองค์เยอะมันไม่ออกแต่มันมาออกศูนย์เก้าแทนแล้วงวดเนี้ยระวังนะมันจะออกเลขประจำพระองค์อีกหรือไม่มันอาจจะเอาเลขประจำพระองค์อ่ะแต่คือไม่ได้ออกสามตัวแล้วอาจจะออกศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หรือว่าหนึ่ง แปดหรือว่าหนึ่ง เก้า ถ้าออกหนึ่ง แปดนี่เฮเลยนะเพราะสั่งอัด คือชอบมาก ก็คือให้สองตัวนี้นะครับเลขประจำพระองค์เป็นข้อ แค่ชอบส่วนตัวนะครับอ่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยมันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องมีคนเอาไปด่าแน่นอนจริงไม่สนนะครับสนใจคนที่รักพอนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นนะครับเราไม่รู้จักกันผมให้เป็นแค่แนวทางผมก็เป็นคน ผมไม่ใช่เทวดาพระเจ้าอีกพวกชอบเกาะกระแสมันเยอะนะครับ พวกเกาะกระแสมันเยอะผมบอกเลยนะครับ อาทีนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอ่ะเลขบวงสรวงปล่อยเลขบวงสรวงแล้วจะไปแล้วนะครับแบตสิเบิดแล้วใครพร้อมจะเอาเลขบวงสรวงแล้วพิมพ์คำว่าปู่ให้รวยมาอันนี้เป็นเลขบวงสรวงนะครับที่ผมไปทำพิธีเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วแม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ที่แล้วอาทิตย์นี้พูดผิดเบอร์วันนี้หวยหลาย อาทิตย์นี้ครับ นี่นี่คือรัฐบาล ถ้ามีโอกาสแวะมาระยองอีกนะ คนนี้คือใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้พี่ผม คือผมก็ผมไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่า ผมเพิ่งไปเมื่อวันอาทิตย์ผมไป ผมก็ไปทำพิธีไอ้นี่มาพิธี ไป ไปทำพิธีวางศิลาฤกษ์ปั้นปู่นะครับ แล้วต่อไปคนก็จะได้รู้ว่าปู่อยู่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นปู่นิลการเป็นปู่นิลการนาคราชนะครับ แล้วก็จะเป็น มีบริวารนะครับก็คือองค์ปู่จะห้าเมตรอีกสองส่วนองค์ ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานั่นสี่เมตรก็จะตั้งสามทั้งหมดปั้นทั้งหมดสามตนใช้เวลาสามเดือนเสร็จแล้วก็จะเอาหมอลำมาเล่น แล้วก็จะเรียนเชิญแฟนเพจที่น่ารักนะครับไป ไปร่วมพิธีนะครับ ต้องปังอ่ะบอกเลยปั้นปู่นี่ครับนี่คือให้เนี่ยที่ที่ผมทำพิธีวันนั้นแล้วมีเลขบวงสรวงอยู่นะ เนี่ย แต่รับสภาพตัวเองไม่ได้คือผอมอ่ะแต่ว่าก็หุ่นดีก็ ก็ดูดีอ่ะอันนี้อันนี้เป็นอาจารย์ปืนนะครับและนี่เป็นผมเองคือผอมมากครับ ผอมแล้วแบบดูดีเลยอ่ะคือแบบ จากหน้ากลมๆหน้าอ้วนๆอ่ะเมื่อก่อนก็ไม่มีความมั่นใจนะครับ อันนี้อันนี้เป็นแม่นะครับแม่สวย ขายแม่หน่อยครับอันนี้คือแม่แม่สวยนะครับ แม่สวยมากแม่หน้าสวยนะครับ เออ นี่ครับ ให้ให้ดูคลิปนี้
ใช่
อันเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีคนเห็นเพราะว่า แต่ถ้าใครไปตาม TikTok อาจจะเห็นผมจะเอาให้ดู อันนี้คือการลงเสาเข็ม ต้นแรก อันนี้คือลงเสาเข็มต้นแรก ก็คือสร้างปู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแจกเลขบวงสรวง อ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวน้อยใจไม่เอกไม่อ่านเลย <laughs> อ่านก่อนนะแป๊บหนึ่ง ดาวโจนส์ยังไม่ได้ทำครับดาวโจนส์อ่ะบอกเลยว่าช่วงนี้ดาวโจนส์ผันผวนนะครับแล้วอันนี้พูดเลยนะดาวโจนส์ผันผวนครับดาวโจนส์ไม่เข้าเลยครับตอนนี้ก็เลยไม่อยากให้นะครับก็เลยแบบว่ารอให้มันเข้าก่อนนะครับดาวโจนส์ไม่เข้าเมื่อคืนก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเลยเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเลขบวงสรวงนะอันนี้คือรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับก็คือชุดนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ไม่ แต่รักก็ยังคงเดิมนะครับ จะเอาให้ดูนะรัฐบาล หาก่อน ทำไมหาไม่เจอวะ โอ้ยตาลายอีหลีวะ อืม ดู นี่นี่นี่รัฐบาลนี่ใครที่ไม่เห็นนี่ปล่อยไปแล้วนะครับหน้าเพจแต่ใครที่ไม่เห็นงวดนี้ฟันหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเป็นตัวอ่านเม็ดเดียวให้หนึ่งสองเก้าพี่เขาบอกว่ามันดังมากผมก็ไม่รู้ว่ามันดังจากเลขอะไรสีมงคลก็บอกแล้วว่าคือสีนี้ครับก็คือสีตามป้ายเลย เนี่ยก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนี่คือสีมงคลอันนี้คือเลขเด่นนะครับมาตัวหนึ่งมีหนึ่งมีสองมีสามมีห้าลองไปจับเอาเองอันนี้ลอตเตอรี่ออกไปแล้วออกลาวไปแล้วจะมาไทยอีกไหมขอให้มาไทยอีกนะครับออกตัดหน้าไปแล้ว วันนี้นะครับ ออกไปแล้วสองเก้าลงตั้งแต่วันที่สี่ส่วนอันนี้ชุดอีกชุดหนึ่งเป็นเลขเด่นล่าง หนึ่ง x x หนึ่ง หก x x หก สาม x x สาม ใครจะเล่นล่างก็เล่นแค่นี้วัดใจไปครับเพราะงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้น่าจะเข้า แต่ถามว่าสี่ตัวนี้ชอบตัวไหนก็คือชอบสามครับ งวดนี้จะชอบสามล่าง แล้วก็ชอบแปด สามกับแปดครับแต่ถ้ายืนหนึ่งเนี่ยก็คือชอบสาม สาม สามกับแปดครับ หรืออาจจะมาสามแปดก็ได้อันนี้ไม่รู้อาเลขบวงสรวงครับ ดาวโจนส์รอให้มันเข้าที่ก่อนนะครับมันไม่เข้าเพราะว่ามัน ดาวมันผันผวนครับขนาดทองยังขึ้นขึ้นลงลงเลยอันนี้พูดจริงทองไม่ขึ้นเลยครับ อันนี้เลขบวงสรวงนะครับ ที่ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เลขสวยมากนะครับสี่แปดสามดูให้ครบนะครับขอให้รวยขอให้โชคดีใครเห็น เลขบวงสรวงนะครับออมสินธกสรัฐบาล เลขสี่แปดสาม สี่แปด สี่สามแล้วก็แปดสามนะครับอันนี้คือเลขบวงสรวงใครว่าสวยเอาไปจัดสี่แปด สี่สามแล้วก็แปดสามสวยมาก ปู่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับงวดนี้เพราะว่า เราไม่เราไม่ได้ขอปู่นานแล้วอันนี้พูดจริง นะครับสี่แปดสามนะแม่ ไม่ได้ขอปู่นานแล้วโอเคนะครับก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดีพรุ่งนี้ไม่ไลฟ์แล้วนะครับออมสินก็ไม่ไลฟ์แล้วเพราะว่าเพจก็ปิดหนักมากนะครับเพราะฉะนั้น ไลฟ์แค่นี้จบนะครับพอแล้วนะครับก็สีมงคลก็สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับขอให้โชคดีงวดนี้รัฐบาลฟันหนึ่งยืนหนึ่งยืนหนึ่งมั่นหนึ่งนะครับชอบหนึ่งนะครับจัดหนึ่งใครชอบหนึ่งรูดหนึ่งใครชอบสอง รูดสองนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เฮงขอให้รวยนะครับไปแล้วสวัสดี